สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาอยู่กับมังงะเรื่อง นักฆ่าสุดแกร่งกันนะครับ ลิงก์เพจผู้แปลก็อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลย อืมเอาละ กระสุนหมดแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้คงเดาถูกสินะ งั้นเราก็พักรบกันเถอะนะครับ อืม ฟึบ เอ้ย ฟึบ คุ้นหน้า หน้าไม่คุ้นเลยนะ หนึ่งในนักล่าเงินรางวัลเหรอ ผมเป็นคนทำความสะอาดที่นี่น่ะ คุณน่ะเป็นเด็กใหม่เหรอ ไม่น่าประทับใจเอาซะเลยนะครับ งานนี้น่ะ มันอันตรายมาก ไม่กลัวว่าครอบครัวของคุณจะเป็นห่วงเหรอ เอาล่ะ ได้เวลาถามแล้ว หนึ่งเดือนที่แล้ว ค่ะ นี่ซางเทียวจัง บอกแล้วนะ ว่าอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะ กลับมาที่นี่ด่วนเลย ขอโทษค่ะบอส แบตดิฉันจะหมดแล้วถ้างั้นลาก่อนนะคะ หา นี่เดี๋ยวสิ ชาเทียวจะ ตีดตีด อ้าว อีกแล้วเหรอครับ บ้าจริง เป็นเด็กใหม่ที่ไม่ยอมฟังกันซะเลยแฮะ บอส ทำดีแล้วครับ ช่วยไม่ได้นี่นะ ก็เธอเป็นลูกสาวของผู้ช่วย พ่อน้ำนี่ บอสแพ้ผู้หญิงก็บอกมาเถอะครับ ไม่ใช่เฟ้ย อินเดียคุง พนักงานบัญชี หนุ่มสาวอินเดีย ถึงยังไง ผลงานของชาเทียวจังก็ยอดเยี่ยม เหมือนเดิมที่แล้วเลยนะครับ เขารับสองภารกิจและถ้าไม่นับโดย ตัวเธอเองคนเดียว ไม่แน่ว่าเธออาจกำลังพยายามอยู่ก็ได้นะครับ ติ๊ก เพราะว่า ประเทศนี้เลย ผ่อนปลนมากเกินไป ระบบการเมืองและ ตำรวจ จึงมีโครงสร้างจัดการปัญหา มันเป็นความอันตรายของประเทศเรา มาเฟียสามารถใช้เงินฟาดหัวใครก็ได้ ดูเหมือนจะซ้อนตัวตนของเรา ของเขาโดยใช้ เรียกว่า พ่อค้าก็ว่าได้นะ มันมากเกินไปแล้วล่ะ อ่า ในที่สุด คิดว่าไง เห็นภาพแล้วยัง มันคือสิ่งที่เธออยากดูไม่ใช่เหรอ อย่างน้อยเขายังมีชีวิตอยู่อะนะ อยากได้เหรอ ทำงานอยู่งั้นเหรอ เข้าใจแล้ว คิดว่าจะชอบของขวัญของผมนะ โอเคนะ เชิญมาได้เลยถ้าคุณสนใจที่อยู่คือ เอาละ ได้เวลาถามแล้ว หืม เอิม ชื่อของคุณคือ แฟต อ่านผิดขออภัยนะครับ หา ชื่อของคุณนะครับ อ่า ลืมไปได้ไงนะ ผมทำร้ายคุณไปซะแล้ว สุดยอดจังเลยแฮะ ไม่บ่อยเลยที่จะมีผู้หญิงน่ารักน่ารักมาตามล่าผมแบบนี้ นี่คงเป็นโชคชะตาหลานนะครับ เพราะงั้นบอกทีสิครับ ชื่อของคุณน่ะ ยินดีต้อนรับครับ ผมรู้ว่าคุณต้องมาเจ้า เข้ามาสิครับ ทรงเลียงฮา อย่าเพิ่งรีบล่ะครับ อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ พนักงานบริษัทชาเลน พนักงานบริษัทแลนด์ชาเทียวแดงนวิกชิติดตามเพจผู้แปลได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แจ้งขออภัยหน้าที่สิบห้าตอนที่หนึ่ง จริงๆแล้วต้องเป็นหนึ่งเดือนต่อมานะครับ ผมเข้าใจผิด และขออภัยที่ภาพไม่ชัดด้วย จะพยายามปรับปรุงครับ ขออภัยหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หนึ่งเดือนที่แล้ว อ๋อ แล้วก็มีคนแนะนำมาว่าชื่อนางเอกอ่านว่าชาโทนะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศส ต่อมาก็มีคนดูคลิปวิดีโอ อืม น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ชาโทจัง คำขอร้องจากฉันในวันนี้ อย่าไปไหนเด็ดขาด ตอบสิ ค่ะ ชั้นที่สิบแปด ทรงเลียงฮา เขาหายสาบสูญไปเมื่อแปดปีก่อน ดูเหมือนว่าเขาเป็นหัวหน้าล่ามโรงไฟฟ้าของเอเชียฮ่องกงซังโคไค ซังโคไคคุณหมายถึง ใช่ พวกเขาถูกสลายตัวไปเมื่อห้าปีก่อน ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่า ทรงได้ลอบฆ่าผู้บริหารระดับสูงของที่นั่น ในคืนเดียวได้มีผู้บริหารของที่นั่นตายไปหนึ่ง หนึ่งราย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่โกลาหลมากเลยล่ะ เขาเป็นคนอันตราย เมื่อสองสามวันก่อน มีคนโดนทรงฆาตกรรมถึงสี่คน แล้วสี่ แล้วทั้งสี่ได้ถูกนำไปขายผ่านเว็บไซต์ ตอนนี้มีมากกว่าสององค์กรที่ได้ตั้งค่าหัวกับทรง แต่ยังไงก็ตาม ผมหวังว่าคุณจะพิจารณาข้อตกลงพิเศษนี้ ผมได้ยินข่าวลือมาบ้างแล้ว พวกเราก็ต้องเดินหน้าบ้างแล้วล่ะ ข่าวลือที่อยู่น่ะ หรือว่ามีคนจับภาพที่อยู่ของซงเลียงฮาได้ ลักษณะดำเนินการแบบพ่อค้าน่ะ เฮ้อ ยังไง ยังไงดีนะ คดีนี่มันยากมากแฮะ เอ๊ะ ห้ามแอบไปทำอะไรคนเดียวนะ อืม ตอบสิ มั่นใจได้เลยค่ะ หนูมีคดีอื่นที่ต้องทำอยู่แล้ว นี่ซาโทจัง เราคือนักล่าเงินรางวัล นักล่าค่าหัว ขอพูดอะไรไว้นะ งานพวกเราอันตรายและเสี่ยงต่อความตายมาก เธอน่ะยังเด็ก แม้ว่าเธอเต็มใจที่จะเลือกทำงานแบบนี้แต่ ตืด อา โทษที ภรรยาผมโทร ภรรยาผมเองน่ะ ฝากจ่ายแทนละกันนะ เฮ้อ นั่งรอจนเหนื่อยเลยนะครับ เอาล่ะ ได้เวลาของผมแล้ว ผมก็อยากจะคุยกับคุณด้วยนั่นแหละ เปลี่ยนสถานที่กันดีไหมครับ ขอบคุณที่รอครับ อย่ามัวแต่ยืนสิครับ นั่งเถอะ ร้านนี้เป็นร้านน้ำผลไม้สดที่ดีจริงๆเลยล่ะ อ่า น้ำส้มนี่ดีจริงๆ ให้ผมไปสั่งอะไรหรือเปล่าครับ ฟึบ ฉันกำลังตามล่าคนคนนี้ มีอะไรจะพูดไหมคะ หืม คุณนี่น่าสนใจจริงๆด้วยนะ ไหนว่ามีคดีอื่นที่ต้องทำอีกไงครับ จะเอาไงต่อล่ะ จะฆ่าผมเอาเงินหรือไง อะไรคือแรงจูงใจของคุณกันคะ ผมไม่เข้าใจ คุณตามล่าผมเพื่อเยาะเย้ยผม หรือเยาะเย้ยตัวคุณเอง หืม ผมก็ไม่ได้อยากคิดแบบนั้นหรอกนะ หรือถ้าผมทำแบบนี้ จะทำให้คุณใส่ใจผมบ้าง นี่ ผมไม่เคยปล่อยคุณ ผมไม่เคยปล่อยคนที่รู้เรื่องนี้ไปเลยนะ ทำตัวสุภาพสุภาพกับผมหน่อยสิ เอ๊ะ โทษทีเจ็บเหรอ ฟึบ จืด ฟึบ น่าเสียดายนะ จะมาสู้กันที่นี่ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเจ็บจริงๆด้วยนะ อะ ขอโทษด้วยนะครับ พวกเราแค่คู่รักที่ทะเลาะกันนิดหน่อยครับ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ชิ นะ เรื่องที่คุณถามผมในวันนี้น่ะ ผมจะบอกคุณ แต่เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ หรือวันคริสต์มาสอีฟนะ ไปเดทกันเถอะครับ อึฟ อ่า เอาละ คุณลูกค้าคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เรายังมีเวลาต่อนะคะ นายท่าน อึ๊บ เดี๋ยวสิ ปัง กรี๊ด กริ๊งกริ๊ง กรี๊ด หืม ในกระเป๋าเหรอ โอ๊ะ เจอแล้ว เธอน่ะ บอกว่ายังมีเวลาต่อใช่ไหมครับ เมอร์รี่ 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 ต้นไม้นั่นมันอะไรน่ะ ไม่รู้หรอบอส วันนี้วันคริสต์มาสไงล่ะ เมอร์รี่คริสต์มาส นั่นสินะ คงไม่ได้ใช้เงินบริษัทมาสินะ ใช่ไหม สไปเดอร์แมนเป็นอะไรไปนะ อย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะไฟ แค่คิดว่าซาโทจังขอลาหยุดนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ หรือเพียงเราสองคน ช่วยไม่ได้นี่นา ไปดู Infinite War กันเถอะครับ แล้วก็ไปซื้อเค้กฉลองกัน หาก็ได้ก็ได้ แต่ต้องเสร็จงานก่อนนะ น่าหนักใจเหมือนกันนะเนี่ย นี่นี่ เธอชอบแบบไหนหรอ มาเลือกด้วยกันเถอะครับ เอ๋ เออ มีอะไรที่แนะนำไหมครับ อ๋อค่ะ มีสิคะ นี่เลยค่ะ แล้วนี่ล่ะครับ มันจะรสขมหน่อยๆนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะ เป็นวันคริสต์มาสอีฟ ไปเดทด้วยกันเถอะครับ หมายความว่ายังไงคะ เป็นข้อตกลงกันน่ะ อยากรู้เรื่องของผมต่อใช่ไหมล่ะครับ คุณต้องการไม่ใช่เหรอ ครับ งั้นเป็นอันว่าสัญญานะครับ รอก่อนสิครับ นี่เดี๋ยวสิครับ เธอเดินเร็วเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่เดินด้วยกัน ก็ไม่เรียกว่าเดทหรอกนะครับ เข้าใจไหม หรือเธอจะลืมสัญญาไปแล้ว อืม ก็แค่นั้นเองครับ มีคนมากมายทุกที่เลยแฮะ ไม่ทำงานหรือไงกันนะ ไหนน่ะ ไม่น่าจะควรทำตัวให้เด่นโดยไม่จำเป็นนะ มันจะปลอดภัยมากกว่าใช่ไหมล่ะคะ อืม ถ้าพูดแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับ จริงๆผมแค่อยากมาเดินดูแสงไฟรอบๆเท่านั้นเอง งั้นไปโรงแรมกันเถอะครับ ผมจะได้ดูไม่เด่นไงครับ ได้มองทิวทัศน์กลางคืนของวันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดเลยล่ะครับ จริงด้วย ไปทานอาหารดินเนอร์ด้วยกันนะครับ เค้กนี่ก็เป็นของหวานละกันนะครับ ว่าไงครับ ฉันจะกลับบ้านค่ะ อะเฮเหรอรอเดี๋ยวสิครับ แน่ใจแล้วเหรอ เดทวันนี้ยังไม่จบเลยนะ เอ๊ะว่าไงล่ะครับ ธุรกิจของเขาทำให้เรามีรายได้ค่อนข้างมาก ผู้ชายคนนั้นนะเขาใช้ความรักของเขาในการต่ออายุ เป็นไงบ้างล่ะ ผมจะให้ศพนั่นกับเธอ เป็นของขวัญวันคริสต์มาส ฉัน ฉันไม่เข้าใจเลยว่านายต้องการอะไรกันแน่ ไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะมาเพียงเพื่อให้ฉันขึ้นหรือไง ผมเอง เธอไม่ได้ผิดอะไรหรอก ความตั้งใจของผมน่ะ ผมต้องการที่จะแลกเปลี่ยน เอาตรงๆ ฉันก็ไม่เข้าใจค่ะ อ๋อ คงจะอยากเที่ยวพูดงั้นแหละ เอาล่ะ ตามที่เธอขอแล้วนะ อยากจะรู้เรื่องของผมหรือเปล่า เอาล่ะ มานั่งกันเถอะครับ มากินด้วยกันเถอะ ฮ่า อะไรกัน สไปเดอร์แมน ธานอสนี่เก่งมากเลยนะ นั่นสินะ แต่ไอ้สตาร์ลอร์ดนี่อย่างเอ๋อถึงเลย อย่าเอ่ยถึงเลย แต่ซาโทจังไม่มาอ่ะ เธอก็เป็นแฟนฉันนะ เศร้าแทน เธอบอกว่าเธอจะกลับ เธอจะกลับมาพรุ่งนี้นี่นะ หืม เห ตรงนี้ก็พอแล้ว เอ๋ ทำไมเหรอครับ ผมขึ้นรถไฟเป็นเพื่อนก็ได้นะ ให้ผมไปส่งถึงบ้านเลยนะครับ ตรงนี้ก็พอแล้ว หรือว่าจะพักที่โรงแรมต่อดี รู้ไหมครับว่าการยกเลิกกลางกลางคันเพราะเธอบอกว่าต้องไปทำงานวันพรุ่งนี้มันน่าอายขนาดไหนนะครับ รู้ไหม ตอนไปเช็คเอาท์ผมอายแทน ผมอายแทบแย่ เขามองผมด้วยสายตาแปลกๆด้วยล่ะ หุบปากนะ เอ๊ะ จริงสิ แป๊บสิครับ อยาก confirm อะไรนิดหน่อยนะครับ ขอโทษนะครับ อ่า อย่างที่คิดไว้เลย ผมชอบกลิ่นของเธอมากเลยครับ ผมน่ะรู้สึกเบื่อหน่ายกับกลิ่นของคนอื่นมากมาย แต่ทำไมผมถึงรู้สึกดีกับคุณกันนะ ทรงเลียงฮา นี่มัน อย่ามาล้อเล่นน่า ซาโตจัง โลโยบอส ลิงก์เพจผู้แปลอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ